สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 126 ประเด็นสาระ ที่จะนำเสนอในคลิปนี้ก็คงมาจากกรณีประเด็นคำถามจากพี่น้องชาวสวนนะครับซึ่งได้สอบถามมาทาง YouTube และก็ Facebook ของชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีนั่นก็คือประเด็นในเรื่องของการจัดการหรือการสร้างสีของเนื้อทุเรียน พี่น้องเกษตรกรครับก่อนอื่นนั้นเราก็ต้องมาเข้าใจในพฤติกรรมในการเจริญเติบโตของผลทุเรียนก่อนนะครับว่าเขาก็มีลำดับในแต่ละกลุ่มอย่างเช่นการเจริญเติบโตซึ่งจะประกอบไปด้วยขนาด น้ำหนักรูปทรงอันนี้เราก็จะผ่านไปแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือ ภายในของผลก็จะมีเมล็ด ซึ่งเมล็ดเหล่านี้จะเป็นส่วนสำคัญในการดึงดูดพลังงานซึ่งผลิตมาจากใบผ่านเข้าสู่ก้านเข้าสู่แกนในของผลแล้วก็มาเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาในการสร้างเนื้อ คือในส่วนของการสร้างเนื้อนั้นเนี่ยจะประกอบไปด้วยการสร้างปริมาณเนื้อซึ่งปริมาณของเนื้อจะขึ้นอยู่กับปัจจัยตัวหลักสำคัญก็คือปริมาณไนโตรเจน ในส่วนของคุณภาพของเนื้อก็จะเป็นเรื่องขององค์ประกอบมากมายนะครับที่เกี่ยวข้องในเรื่องของธาตุอาหารเป็นส่วนใหญ่ แต่ก็จะมีเมล็ดภายในเป็นศูนย์บัญชาการ สำหรับสีของเนื้อขึ้นอยู่กับปริมาณธาตุอาหารความสมบูรณ์และอำนาจในการดึงดูด คือหลายท่านฟังตรงนี้บอกไม่เข้าใจ เดี๋ยวเราไปดูกันในประเด็นคำตอบว่าสีของเนื้อของทุเรียนนั้นก็จะเป็นไปตามสายพันธุกรรม ในการเป็นไปตามสายพันธุกรรมนั้นก็คือตามสายพันธุ์นั่นเองโดยมีเมล็ด เป็นตัว ควบคุมในการดึงพลังงานลงมาเพื่อการเจริญเติบโต ซึ่งในด้านของคุณภาพของเนื้อจะประกอบไปด้วยเนื้อความเหนียวสีความหวานเปอร์เซ็นต์แป้งอะไรก็ตามครับแต่เราจะนำเสนอเฉพาะในเรื่องของสีเนื้อ ทีนี้เราก็ต้องมาดูองค์ประกอบสำคัญนะครับว่า ส่วนประกอบที่หนึ่ง ที่เราจะพูดถึงสีเนื้อก็คือ ปริมาณของผลผลิต พี่น้องเกษตรกรครับเราต้องเข้าใจอยู่เรื่องหนึ่งว่า ในด้านของปริมาณผลผลิตคือผลทุเรียน เขาบอกว่าผลทุเรียนหนึ่งผลเนี่ยเราอาจจะต้องใช้จำนวนใบ ที่จำนวนมากซึ่งอาจจะมีการศึกษาอยู่นะครับซึ่งผมก็สรุปเป็นคร่าวๆได้ว่าประมาณ 300-400 ใบของใบทุเรียนจึงจะมา สู่การบำรุงผลแต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ว่า ถ้ากรณีที่ผลทุเรียนมีจำนวนมากผมยกตัวอย่างเช่นนะครับผลมีจำนวนถึง9หรือ10ผล ต่อเส้นผ่าศูนย์กลาง1 เมตรนั่นหมายความว่าเขาจะต้องใช้ธาตุอาหารในปริมาณที่มากคือต้นที่ดก ต้องใช้ธาตุอาหารมากและการสุกแก่ก็จะช้า ที่แน่นอนครับปริมาณธาตุอาหารส่วนหนึ่งเนี่ย ก็จะต้องถูกแบ่งไปใช้ ดังนั้นสีเนื้อก็จะเข้าช้า ในกรณีที่ต้นสมบูรณ์ปานกลางเราไว้ผลพอดี เรามีปริมาณธาตุอาหาร คุณภาพของใบที่พอสมดุล การสุกแก่เขาก็จะอยู่ในระดับปานกลาง และสีของเนื้อก็จะเข้ามาเร็วขึ้น ยิ่งถ้าหากว่าเป็นต้นที่ไม่สมบูรณ์เราไว้ผลปริมาณน้อย ก็จะกลายเป็นว่าเขาก็ยังพอที่จะเข้าไปช่วยในด้านของการเจริญเติบโตเพราะฉะนั้น ให้เข้าใจง่ายๆบางครั้งมีพี่น้องเกษตรกรบางท่านสอบถามมาครับอย่างเช่นพันกระดุม ทำไมสีมันไม่เข้าอายุก็ได้ตัด ยังไม่ได้เลยเพราะสีมันไม่พร้อม ประเด็นอยู่ตรงคำตอบตรงนี้ครับว่าถามกลับว่าจำนวนผลเขาดกหรือไม่ถ้าผลดก การเข้าสีเขาจะช้า ทีนี้เราก็ต้องมาดูนะครับว่าในเรื่องของการเจริญเติบโต เรื่องของคุณภาพ ขนาดน้ำหนักเนี่ย มันเป็นส่วนที่เราต้องยอมรับครับว่าเขามาจากใบ มีใบสมบูรณ์มีใบปริมาณมากก็เปรียบเสมือนโรงครัวใหญ่ผลิตพลังงานมากก็เลี้ยงผล ถ้าเลี้ยงได้ผลดี ภายในภายนอกก็จะสมบูรณ์นั่นหมายความว่าเขาก็จะมีการสร้างตามลำดับคือขนาด แล้วก็มาสร้างเนื้อ จากสร้างเนื้อก็สร้างแป้งและสร้างสีไปในเวลาเดียวกัน แต่ถ้า โรงครัวคุณภาพใบไม่ดีเขาก็จะเลี้ยงผลได้ปริมาณที่น้อยและถ้าเราไว้ผลในปริมาณที่มากสีของเนื้อก็จะเข้าช้า ทีนี้เราก็ต้องมาดูองค์ประกอบสำคัญครับในส่วนของ สิ่งที่เขามีงานศึกษาวิจัย แล้วก็มีการตรวจสอบอย่างไร ก็โดยการนำเอาเนื้อของทุเรียน มาทำการแยกเป็นประเด็นว่า เนื้อของทุเรียนมีส่วนประกอบในด้านของสีเนี่ยมีปัจจัยอะไรเป็นองค์ประกอบ เราคง พูดกันในลักษณะคร่าวๆก่อนนะครับว่าไนโตรเจน เป็นส่วนของการสร้างปริมาณเนื้อปริมาณเปลือก โพแทสเซียม เป็นส่วนของการสร้างแป้งเร่ง น้ำตาลสะสมน้ำตาลความหวาน แต่สำหรับ สีเนื้อของทุเรียน องค์ประกอบสำคัญนั่นก็คือตัวแคลเซียม ถ้าเราจะพูดถึงแคลเซียม ก็จะกลายเป็นแคลเซียมที่ มีปริมาณที่ต้องมากแล้วก็จะทำให้เนื้อเหนียว ตัวที่สองครับ ที่มีส่วนสำคัญในเรื่องของสีเนื้อก็คือแมกนีเซียม ครับอันนี้คือแมกนีเซียม แมกนีเซียมมีส่วนหลายท่านก็เป็นกระแสจนกระทั่งไปหาแมกนีเซียมมาใส่ แต่ว่าในทางกลับกันกลับพบว่า เขาไม่ได้ช่วยในด้านของสีเนื้อเท่าไหร่ อาจจะมีเหตุผลจากอะไรจากความผิดพลาด ก็คือระยะเวลาที่เราให้ เช่นเราใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้วเราให้เดี๋ยวเราจะค่อยเป็นประเด็นไป ตัวที่3ครับคือมีงานวิจัยจากหลายบริษัทได้สำรวจว่าตัวที่มีส่วนสำคัญในการสร้างสีเนื้อก็คือซัลเฟอร์หรือกำมะถัน อันนี้เป็นส่วนสำคัญอีกตัวหนึ่ง และ ยังมีส่วนที่พิสูจน์ได้ก็คือกรณีที่เราเอา ปุ๋ยมูลก้นถ้ำหรือขี้ค้างคาวมาใส่ก็ซึ่งก็จะมีซัลเฟอร์เยอะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ไปช่วยในการสร้างสีเนื้อนี่คือเหตุผลสนับสนุนทางวิชาการ และตัวสำคัญต่อมาตัวนี้เป็นตัวควบคุมพันธุกรรม คือเรื่องของกลิ่นเรื่องของรสชาติเรื่องของสีเรื่องของการสุกแก่เรื่องของกลิ่น นั่นก็คือตัวโบรอน เพราะฉะนั้นผมก็ต้องอธิบายว่า ตัวประเด็นหลัก ของสีเนื้อของทุเรียนมาจาก3ธาตุหลักแคลเซียมแมกนีเซียมซัลเฟอร์หรือกำมะถันแล้วก็โบรอน ในส่วนของการเร่งการสุกแก่การสร้างแป้งเป็นเรื่องของโพแทสเซียม ในเรื่องของปริมาณเนื้อเป็นเรื่องของไนโตรเจน ซึ่งนี่คือส่วนที่จะเป็น แหล่ง หรือเป็นตัวสำคัญเพราะฉะนั้น แล้วถามต่อไปว่าเราเอาธาตุอาหารเหล่านี้มาจากไหนที่จะมาใส่ พี่น้องเกษตรกรครับเราต้องเข้าใจนะครับว่า ถ้าเราจะพูดถึงทุเรียนโดยธรรมชาติ คนที่ทำสวนอยู่ในดินที่อุดมสมบูรณ์ ปริมาณธาตุอาหารเหล่านี้เขามีอยู่ในดินอย่างเพียงพอ และก็อยู่ในปริมาณที่น้อยเขาสามารถจะเคลื่อนตัวขึ้นไปใช้ประโยชน์ดังนั้น ถ้าดินดีดินอุดมสมบูรณ์สีเนื้อเขาก็จะดีขึ้น โดยธรรมชาติ แต่ปัจจุบัน เราทำการเกษตรมาอย่างยาวนาน ปริมาณธาตุอาหารเหล่านี้ก็เริ่มน้อยถอยไปเราก็จะต้องเติมลงไปในดิน ฉะนั้นในการเติมธาตุอาหารเราต้องเข้าใจว่าองค์ประกอบหลักคือแคลเซียมแมกนีเซียม ซัลเฟอร์กำมะถันและก็โบรอน นี่คือธาตุหลัก ซึ่งถ้าในดินมีน้อยเราต้องเติมเข้าไป ทีนี้เราก็ลองไปดูครับว่าในแต่ละธาตุเนี่ย โดยในหลักทางวิชาการอย่างเช่นเอาแมกนีเซียมเขาไปทำหน้าที่อะไรเรารู้ว่าสร้างสีเขียวมีส่วนสำคัญในการสร้างโปรตีนในเนื้อทุเรียนมีน้ำมันนะครับและก็มีแรงดึงดูดในส่วนของการพาฟอสฟอรัสซึ่งเป็นส่วน ไปทำงานของรากของยอดของเมล็ด เรามาดูแคลเซียมครับ เป็นองค์ประกอบเนื้อจะเหนียวก็ต้องเป็นองค์ประกอบของผนังเซลล์ และก็มีส่วนสำคัญในการเคลื่อนย้าย คาร์โบไฮเดรตและก็โปรตีน โดยเฉพาะแคลเซียมและก็โบรอนที่ทำงานร่วมกัน มีส่วนสำคัญเลยนะครับที่ถ้าพูดถึงเนื้อทุเรียนก็คือเนื้อทุเรียนค่อนข้างจะละเอียดเนียนแล้วก็เหนียว ลองมาดูกำมะถันครับกำมะถันก็เป็นเรื่องของการสร้างโปรตีนสร้างอะมิโนนะครับกำมะถันนั้นยังเป็นส่วนของเป็นองค์ประกอบของวิตามินและก็ช่วยในเรื่องของการสังเคราะห์น้ำมันในเรื่องของคลอโรฟิลล์เพราะฉะนั้นประเด็นธาตุอาหารเหล่านี้ ที่เรายัง อีกตัวหนึ่งคือโบรอน ผมเคยอธิบายเรื่องนี้แล้วนะครับว่าโบรอนนั้นเขาเป็นตัวควบคุมทุกระบบ ถ้าเปรียบเสมือนโบรอนก็คือเป็นตัวควบคุมพันธุกรรม ทีนี้เราก็ลองมาดูครับว่าแล้วธาตุอาหารเหล่านี้อยู่ในไหน อย่างเช่นปุ๋ยในปุ๋ยเคมี15 9 20 15 5 20 ผมก็ขอยกแค่ตัวอย่างให้เห็นนะครับว่า ในเรื่องของปุ๋ยสูตรบำรุงผล เส้น 15 9 20 ในตัวปุ๋ยเขาก็จะมีการเติมแมกนีเซียม แคลเซียมและกำมะถัน ราชกรจะเห็นนะครับว่าการใส่ปุ๋ยบำรุงผลเร่งคุณภาพเนี่ยเป็นการสร้างสีเนื้อไปในตัวด้วย เพราะฉะนั้น ถ้าเรามีการใส่ปุ๋ยตั้งแต่อายุทุเรียน 60 วันขึ้นไป เขาก็จะได้ทั้งธาตุอาหารหลักคือไนโตรเจนสร้างเนื้อ นะครับฟอสฟอรัสเป็นการส่งเสริมการทำงานในระบบ ของเมล็ด โพแทสเซียมในการเร่งในการสร้างความแข็งแรงสร้างแป้ง สร้างความหวานการสุกแก่มีแมกนีเซียมมีแคลเซียมและก็มีกำมะถันซึ่งอยู่ในปุ๋ย อย่างกรณีในส่วนของ ปุ๋ยนะครับ จะเป็น 15 5 25 หรือ 15 12 12 17 เราลองมาดูครับว่าในปุ๋ยแต่ละชนิดอย่างเช่นของปุ๋ยหญิงงามก็จะมีแมกนีเซียม มีแคลเซียม มีกำมะถัน มี สังกะสี และมีโบรอน พี่น้องเกษตรกรครับ ยังมีอีกธาตุหนึ่งนะครับที่เราต้องทำความเข้าใจว่า ในเรื่องของการสร้างคุณภาพสีเนื้อ ธาตุอีกตัวหนึ่งที่เรา มองข้ามไปก็คือสังกะสี เพราะฉะนั้นในสีเนื้อทุเรียนจะองค์ประกอบจากจำนวนธาตุอาหารเสริมธาตุอาหารรองคือแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันสังกะสีและโบรอนอันนี้ก็อย่างเช่นยกตัวอย่างในปุ๋ยของหญิงงาม 12 12 17 หรือ 15 5 25 15 5 25 ก็จะมีธาตุเหล่านี้ ลองมาดูของคนเขียวในส่วนของคนเขียวนั้นเป็นปุ๋ย เคมี แต่ ใช้อินทรีย์วัตถุ เพราะฉะนั้นในส่วนของปริมาณธาตุอาหารนะครับ จะขึ้นอยู่กับใน ธาตุอาหารที่อยู่ในอินทรีย์วัตถุเป็นตัวฟิลเลอร์หรือเป็นตัวผสม ผมย้ำว่าถ้าเราเริ่มให้ปุ๋ยที่มีจุลธาตุหรือมีธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม4ตัวนี้ตั้งแต่อายุ 70 วันขึ้นไป จึงจะ ทันต่อการเปลี่ยนแปลงในการเจริญเติบโตคือสร้างเนื้อสร้างแป้งแล้วก็สร้างสี หรือแต่ในส่วนของบางครั้ง ปุ๋ยทางระบบน้ำ ชาลีเฟสเฟอร์ติ 14 14 21 ก็จะมีส่วนขององค์ประกอบของธาตุอาหารเช่นเดียวกัน ในส่วนของปุ๋ยเรือใบไข่มุก จะเป็นสูตร 15 5 25 หรือ 15 9 20 ก็ตาม ในแต่ละสูตรผมยกตัวอย่างเช่น ในแต่ละสูตรก็จะมีแมกนีเซียม มีแคลเซียม มีกำมะถัน เพราะฉะนั้นในสูตรปุ๋ยแต่ละสูตรในเวลาที่พี่น้องเกษตรกรดูก็ดูองค์ประกอบ ในส่วนของปริมาณธาตุอาหารเหล่านี้ด้วย หรือกรณีอย่างกรณีของฟูจิเทค 12 12 17 ซึ่งใช้บำรุงผล นะครับ ก็จะมีส่วนขององค์ประกอบ อยู่ในไหนนี่ครับ T คำว่า TE คือ Trace Element นั่นหมายความว่าเป็นธาตุอาหารที่จะไปช่วยในเรื่องของความเหนียวในเรื่องของสีเช่นเดียวกัน แต่ก็ไม่ได้บอกปริมาณ เพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้เราจึงต้องเข้าใจว่า องค์ประกอบ ทีนี้เราก็ต้องมาดูต่อว่าอ้าวแล้วถ้า ในกรณีที่เราต้องการธาตุอาหาร นะครับ ที่ สำคัญเหล่านี้เนี่ย เราจะหาได้จากไหน อย่างของเรือใบไข่มุกก็จะมีธาตุอาหารในรูปเม็ด อย่างเช่นพวกไฮแมกบี ถ้าเป็นในส่วนของอาหารของทีมเกษตรก็จะอยู่ใน TK ซอย 1 แคลเซียมมะสูง TK ซอย 2 โบรอนสูง เซอร์คอน มีแคลเซียมสังกะสีสูง แล้วก็ TK ซอย 5 นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของธาตุเหล่านั้นจึงเป็นตัวเสริม เติมเข้าไปอีกจากในส่วนของที่ประกอบอยู่ในส่วนของปุ๋ย เรามาดูต่ออีกครับว่านอกจากตัวธาตุอาหารมันยังมีส่วนสำคัญที่ มีส่วนต่อการเร่งในการสร้างการสุกแก่เร่งสีสร้างคุณภาพและก็เปอร์เซ็นต์แป้ง นั่นก็คือ กรดอะมิโน พี่น้องเกษตรกรครับ เรารู้จักคำว่ากรดอะมิโน แล้วอะมิโนนั้น มีถึง18ชนิดบางบริษัทก็อาจจะมีมากกว่านี้ เราก็ไม่ต้องไปสนใจตรงนั้นแต่ ผมอยากจะอธิบายว่า amino acid แต่ละชนิดแต่ละตัว จะมีคุณสมบัติ ในการไปทำหน้าที่ที่แตกต่างกัน นะครับอย่างกรณีผลิตภัณฑ์ของ ไซโฟของเอราวัณ นั่นก็คือตัว Z46 เป็นในกลุ่มของอะมิโนในกลุ่มของเมทไท นะครับเมทไท โอนีน เมทไทโอนีนเป็นอะมิโนชนิดหนึ่งไปทำหน้าที่อะไรเพิ่มแป้งสร้างความหวานที่สำคัญก็คือช่วยในเรื่องของการให้สีสม่ำเสมอ อันนี้คือส่วนที่เรานำมาให้ทางใบ และก็ที่ผลซึ่งเราก็จะต้องให้ล่วงหน้าไม่ใช่ว่าพอทุเรียนจะสุกแก่แล้วเราไปให้ไม่ทันครับในส่วนของธาตุอาหารทั้ง4ชนิดไม่ว่าจะเป็นแมกนีเซียม แคลเซียมโบรอนกำมะถัน ท่านก็ต้องให้ทางใบ นอกจากทางดินแล้วเราก็ให้ทางใบ การให้ทางใบนั้นเป็นการให้ตั้งแต่ทุเรียนขนาดเล็ก ลองมาดูอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนั่นก็คือตัวซุปเปอร์ดี ซุปเปอร์ดีในอดีตชื่อว่าอะไรชื่อว่าดีไนเตรตแต่เนื่องจากไปตรงกับชื่อสามัญปัจจุบันจึงต้องเปลี่ยนมาเป็นซุปเปอร์ดี ถามว่าในซุปเปอร์ดีคืออะไรซุปเปอร์ดีนั้นเป็นประการส่วนประกอบของธาตุอาหารครับมีแคลเซียมนะครับมีในส่วนของแมกนีเซียมแล้วก็มีตัวสังกะสีซึ่งทั้ง3ตัวนี้จะมีส่วนสำคัญในการช่วยในการสร้างแป้งสร้างการสุกแก่สร้างสี คือถ้าเราจะพูดถึงบทบาทสำคัญของตัวซุปเปอร์ดีก็คือ ถ้าเราเอาไปใช้ร่วมกับไนโตรเจน เขาจะเปลี่ยนไนโตรเจนให้เป็นพลังงานเป็นอะมิโนโปรตีนภายในเวลา 6 ชั่วโมง ทำให้พืชเจริญเติบโตเร็วนะครับอันนี้ ดังนั้นในส่วนของท่านอาจารย์เลื่อนศักดิ์วัฒนกุลก็นำมาใช้ ร่วมกับปัจจัยในการเร่งสีเพิ่มรสชาติเร่งการสุกแก่ให้กับไม้ผล โดย กระบวนการทางธรรมชาติ ความหมายคือการเติมธาตุอาหารเข้าไป ย้ำนะครับว่าในส่วนของซุปเปอร์ดีประกอบไปด้วยแคลเซียมแมกนีเซียมแล้วก็สังกะสีในปริมาณที่เข้มข้นก็จะไปช่วยในเรื่องของการสุกแก่ ทีนี้เราก็ต้องมาดูต่อครับว่าแล้วในส่วนของทางดินอีกล่ะ ที่เราจะเพิ่มสีได้ นั่นก็คือ ในกลุ่มของกลุ่มอาหารเสริมนอกจากตัวอาหารเสริมในรูปเม็ดเช่นไฮแม็กบี ของเรือใบ นะครับหรือตัวธาตุอาหารในปุ๋ยของแต่ละชนิดที่เขาใส่มาให้เสร็จ ก็จะมีตัวที่เราจะเติมได้คือ TK ซอย 1 ย้ำว่าใน TK ซอย 1 จะมีแคลเซียมในปริมาณที่สูง ส่วน TK ซอย 2 จะมีโบรอนในปริมาณที่สูง TK ซอย 5 จะมีในส่วนของการไปกระตุ้นการพัฒนาผลและ อีกตัวหนึ่งคือเซอร์คอนซึ่งเป็นแคลเซียมสังกะสีที่จะไปเพิ่มในด้านของคุณภาพแล้วก็สีเนื้อ ในส่วนของบางครั้งถ้าเราต้องการเพิ่ม ให้เกิดการพัฒนาเร็วขึ้นก็จะมีในส่วนของ TK Plus ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยแคลเซียมแมกนีเซียมนะครับแล้วก็ในส่วนของกำมะถัน มีสารกระตุ้นการเจริญเติบโตต่างๆเพราะฉะนั้น ผมก็ต้องนำเรียนว่า ผลิตภัณฑ์ในแต่ละส่วนจะแยกจากกันอย่างกรณีซุปเปอร์ดีเราฉีด ไปที่ใบที่ผลโดยตรง กรณีของเซต46เราเพิ่มบำรุงไปในปัจจัยทางใบ และก็พอถึงช่วงระยะเวลาใกล้การสุกแก่เราก็จะ ไปที่ผลโดยตรง กรณีของปุ๋ยก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนา ตั้งแต่อายุ 70 80 หรือ 90 วันขึ้นไป คือกรณีของฟูจิเทคเนี่ยนะครับ ที่จะใช้สูตรนี้ก็คือ 90 วัน หรือ ในส่วนของกรณีเร่งโค้งสุดท้ายเราก็อาจจะเลือกปุ๋ยทางระบบน้ำก็คือชาลีเฟสเฟอร์ติ 14 14 21 ปุ๋ยคนเขียว ซึ่งมีอินทรีย์วัตถุเป็นตัวฟิลเลอร์ก็จะช่วยตั้งแต่ อายุ 70 วัน หรือในกรณีที่เราจะใช้ การพัฒนาผล ของหญิงงามก็จะมี 2 สูตร เช่น 12 12 17 บวก trace element ซึ่งเขาก็ระบุไว้ชัดเจน ทีนี้ประเด็นเนี่ย ต้องอธิบายอย่างนี้ครับ กรณีของการระบุปริมาณเนี่ย แสดงว่าได้ผ่านการตรวจสอบ จาก การขึ้นทะเบียนถูกต้องแล้วจึงจะสามารถระบุได้ก็มี 2 สูตร 12 12 17 กับ 15 5 20 หรือแม้แต่ในส่วนของปุ๋ยกระต่ายก็จะมีแมกนีเซียมมีแคลเซียมมีกำมะถันซึ่งก็จะเป็นส่วนในการช่วยในการสร้างสีเนื้อเพราะฉะนั้น ผมจึงอยากจะนำเรียนครับว่าธาตุอาหาร 4 ตัวนี้แคลเซียม แมกนีเซียมกำมะถันโบรอนและตัวที่ 5 คือสังกะสี จะมีส่วนสำคัญในการสร้างสีเนื้อ ซึ่งเราจะให้ทั้งดินทางดินทางระบบรากและการให้ทางใบและที่ผลโดยตรงก็จะทำให้ คุณภาพ การเจริญเติบโตเป็นไปตามกลไกโดยมีโบรอนเป็นตัวควบคุมและ ย้ำว่า ไม่ใช่เราจะไปให้ตอนตัดทุเรียนนะครับเราจะต้องเริ่มให้ตั้งแต่ทุเรียนอายุ60วัน70วัน80วันขึ้นไป จะทำให้เขามีเวลาในการเดินทางแล้วก็ไปเวลาในการไปสร้างพัฒนาคุณภาพของเนื้อให้ เป็นสีที่ตรงสายพันธุกรรมแล้วก็เป็นไปอย่างมีคุณภาพนี่คือสาระคำตอบในเรื่องของการสร้างสีเนื้อของทุเรียนในคลิปนี้ สวัสดีครับ